อ่ะ เทลงครับพี่น้อง มาเนี่ยป๊าดนะครับพี่น้อง มาเด้อนะครับ มากินตำซั่วขนมจีนนำผมครับ นะครับ โอ้ ครกหนัก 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 เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับพี่น้องนะครับ มาบัดนี้ครับพี่น้อง มากินตำซั่วขนมจีนนำผมนะครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาอยู่กับช่างอ้อนนี่คือเก่า มาครับพี่น้อง บัดนี้บ่เว้าหลายยายห่างนะครับ มากินตำซั่วขนมจีนนำกันนะครับ ผมตำแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมจั่งเทหวดเอานะครับ เทหวดเอามันก็สิออกมาแนวนี้นะครับพี่น้องเนาะ ย้านมันอืดนะครับ ก็เลยบ่ตำใส่ มา มา มาครับพี่น้อง บัดนี้ ขออนุญาตลงมือเลยแล้วกัน ซิมเบิ่งน้ำก่อน ป๊าดนะครับ น้ำสุดยอดนะครับพี่น้อง มา ลงมือเลยแล้วกันได้บัดนี้ ตำใส่ เอากุ้งเอาหยังมาวางเรียงไว้นะครับ ใส่แคบหมูนำครับ มีแคบหมู มีหน่อไม้ แล้วก็มีกุ้งครับพี่น้อง กรอบดี บ่ได้เอาวิธีการตำมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องนะครับ เพราะว่ามันค่ำ มาฮอดลงมือเลยครับ กุ้งครับเนาะ กุ้งลวกแบบสะดุ้งสะดุ้งนะครับ ลวกแล้วก็เอาขึ้นเลยครับ ได้ต้นหอมมากินนำ เข้าท่าพี่น้อง เข้าท่า นั่งอยู่ครัวครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่ข้างหลัง เพราะว่าข้างนอกมืดเลยนะครับพี่น้องนะครับ เอาไว้ใส่หางกุ้ง <coughs> ครก ใส่หน่อไม้ต้มนะครับ เอาสองตัวแน่เลยครับพี่น้อง แซ่บ บัดนี้เฮาก็ม้วนข้าวปุ้นใส่บัดครับ แคบหมูกรอบๆ เลยครับบัดนี้ เข้าท่าพี่น้อง ไปลองตำเบิ่งนะครับพี่น้องนะครับ แซ่บ น้ำก็นัวนัว ยุบกับ <coughs> ผักบัว โอ้ ท้องฮ้องพี่น้อง กุ้งบ่ต้องเอาไซส์ใหญ่นะแฮงนะครับพี่น้อง บ่แซ่บ ใส่ประมาณนี้ผมว่าพอดี เวลาตำนะ เพราะว่ามันจั่งจะแบบเข้าน้ำเข้าเนื้อดีนะครับพี่น้อง เวลาตำผมว่า ผมจะมักเอากุ้งใส่หน่อยๆ แนวนี้ อ๋อ ฮ้อนแน่อยู่ครับ นั่งอยู่หลังบ้าน ผักก็กรอบดีครับ ส่วนกันจากน้ำครับ กรอบ กุ้งครับพี่น้อง กุ้ง เกือบส้อมเหี่ย เผ็ดขึ้นมาแล้วบัดนี้ครับพี่น้อง ตอนมะเขือเทศ ตัวนึงครับ ว้าว แซ่บคักครับพี่น้อง โอ้ ก็เรียบร้อยไปนะครับพี่น้อง มื้อนี้สำหรับเมนูแซ่บๆนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องอีก ผมมายามมื้อแลงนะครับพี่น้อง มื้อนี้หลังจากเพิ่งเลิกงานมานะครับพี่น้อง ก็เลยแบบ คืออยากอิหยังซี่ส่วงๆ แบบซี่แซ่บๆนะครับ มาฮอดจัดการตำเองเลยนะครับ แต่ว่าบ่มีวิธีการตำเนาะครับเนาะ มาให้พี่ให้น้องเบิ่ง เพราะว่ามันบางมื้อมันก็ค่ำนะครับ บางมื้อถ้ามาแต่เว็นมันก็ได้เฮ็ดนั่นล่ะครับพี่น้อง ก็แล้วแต่เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ บางมื้อ มื้อใดสะดวก มื้อใดมันง่ายนะครับ ผมก็เอาวิธีการเฮ็ดนะครับ มาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำ มื้อใดมันบ่สะดวกก็คือจั่งแนวนี้แหละครับ กินเลยนะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ โดยดีเสมอมานะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากนะพี่น้องนำนะครับ เบิ่งแล้วถ้ามักหรือว่าถูกใจ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำเด้อนะครับพี่น้อง ผิดพลาดประการใดนะครับ หรือว่าบ่สุภาพ ก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องนะครับ มารอติดตามชมเบิ่งนะครับ ว่าผมจะเอาเมนูอีหยังนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องอีก สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนละครับ สวัสดีครับ